โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลจอหอ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน เก้า ห้องเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน โดยแบ่งเป็นชั้นอนุบาลจำนวน สี่สิบแปด คน ชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ นักเรียนมีคุณธรรม และคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยครูมืออาชีพ และชุมชนมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริบทโรงเรียนบ้านบึงทับช้าง คุณภาพ สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย จำนวนบุคลากร สิบห้า คน บริหารงานโดย นางกนกธร ชานเบิก ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล เป็นการเรียนรู้ผ่านการเล่น Play-Based Learning พี บี แอล โดยในช่วงเช้ามีการจัดกิจกรรมจิตศึกษา เพื่อพัฒนาปัญญาภายใน เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการเรียน และการจัดการเรียนการสอนตามกิจกรรม หก กิจกรรมหลัก ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเสรี ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง หก กิจกรรมเกมการศึกษา และโรงเรียนบ้านบึงทับช้าง ยังได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอีกด้วย ในระดับชั้นประถมศึกษา จัดการเรียนการสอนในรูปแบบโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ตามหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านบึงทับช้าง จัดการเรียนการสอนในรายวิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และบูรณาการรายวิชา การเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning พี บี แอล การจัดการเรียนการสอน Active Learning ในรายวิชาภาษาไทย การจัดการเรียนการสอนภาษาไทยผ่านวรรณกรรม ได้จัดการเรียนการสอนโดยครูเป็นผู้เลือกวรรณกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน และให้ผู้เรียนวิเคราะห์ผ่านการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน ผู้เรียนเกิดทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์ การสร้างองค์ความรู้ กล้าคิด กล้าพูด รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และสามารถสะท้อนความเป็นตัวของตัวเองจากสิ่งที่ได้เรียนรู้ การจัดการเรียนการสอน Active Learning ในรายวิชาคณิตศาสตร์ จัดการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดกระบวนการคิดและนำไปใช้แก้ปัญหา เช่น การชั่ง วัดตวง พื้นที่ ปริมาตร และความจุ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนุกสนาน กล้าพูด กล้าแสดงออก สามารถสื่อสารสนทนาภาษาอังกฤษอย่างง่ายกับผู้สอนได้ เช่น การสะกดคำแบบโฟนิก การเรียนรู้ผ่านเกมการศึกษา Word Wall การจัดการเรียนการสอน Active Learning บูรณาการรายวิชา โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล Problem Based Learning เป็นการฝึกทักษะการคิดแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล โดยผู้เรียนแสวงหาข้อมูล และวิธีการแก้ปัญหาด้วยตนเอง จนผู้เรียนเกิดองค์ความรู้เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา และนำองค์ความรู้ไปแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในชีวิตประจำวันได้ ทำให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะที่สอดคล้องกับทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ลักษณะของปัญหาของหน่วย พี บี แอล ครูสร้างโจทย์หรือสถานการณ์เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ จากนั้นเด็กจะนำสมรรถนะที่เกิดจากการเรียนรู้มาสร้างนวัตกรรมหรือเครื่องมือเพื่อใช้แก้ปัญหานั้น อีกทั้งเด็กยังได้ทักษะการแก้ปัญหาระหว่างการเรียนรู้ที่เป็นปัญหานอกเหนือจากสถานการณ์ที่ครูกำหนด เช่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เรื่อง วันล้างโลก สถานการณ์ปัญหาคือ ขยะล้นโลก ผู้เรียนได้ศึกษาข้อมูลจนเกิดความตระหนักและใส่ใจปัญหาสิ่งแวดล้อม ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่อง บ้านนอกคอกนา สถานการณ์คือ นักเรียนเรียนรู้วิถีชีวิตชนบท นักเรียนเกิดทักษะในการดำเนินชีวิต เกิดองค์ความรู้ที่สามารถนำไปปรับประยุกต์ ใช้ให้เข้ากับตนเอง เห็นคุณค่าของตนเอง ความพอเพียง และทำให้สิ่งที่มีอยู่เกิดประโยชน์สูงสุด ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่อง ฟันไคท์ สถานการณ์คือ ว่าวที่นักเรียนเคยเห็นบนท้องฟ้าในช่วงฤดูหนาวของปี ลอยอยู่บนฟ้าได้อย่างไร ผลที่ได้คือ นักเรียนเข้าใจความสัมพันธ์ของแรง และการเคลื่อนที่ของวัตถุ และการใช้วัสดุรอบตัวอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกับองค์ความรู้ที่ได้มาสร้างว่าว และสามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันได้ ด้านการบริหารจัดการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง ได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยการปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มบรรยากาศให้สดชื่นรอบบริเวณโรงเรียน การทาสีบริเวณสถานที่ต่างๆในโรงเรียน และพัฒนาปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงานที่เป็นเลิศของโรงเรียนบ้านบึงทับช้าง โรงเรียนบ้านบึงทับช้างได้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คะแนนโดยรวมเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ แปด ปีต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง ได้โล่ประกาศเกียรติคุณอันเป็นองค์กรที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกายเพื่อเด็กไทย สูง สมส่วน แข็งแรง ไอ คิว อี คิว ดี ภายใต้โครงการกระโดดโลดเต้น เปลี่ยนร่าง วิถีใหม่ โชป้าแอนด์ไชป้า นิวนอร์มอล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ โรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการระดับเขตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากศูนย์อนามัยที่ เก้า นครราชสีมา โรงเรียนบ้านบึงทับช้าง ได้รับรางวัลโรงเรียนรอบรู้สุขภาพ Health Literate School เขตสุขภาพที่ เก้า จากศูนย์อนามัยที่ เก้า นครราชสีมา และโรงเรียนบ้านบึงทับช้าง ได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน และการประเมินคุณภาพทางการศึกษาภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพทางการศึกษา สมศ รู้รักสามัคคี มีความสุข สวัสดีค่ะ